ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้รถบัสเฮาสี่คันครับเดินทางมาฮอดหน้างานแล้วครับพี่น้อง กำลังหาช่องเข้าครับพี่น้อง ว่าจะสามารถเข้าทางใดได้ครับพี่น้อง ปาดไว้แต่อาจารย์บาท โอ้ ครับพี่น้องเดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างในครับพี่น้องแล้วหาเอารถเข้าก่อนครับพี่น้อง ก็รู้สึกว่าพื้นที่จะค่อนข้างแคบนะครับพี่น้องเดี๋ยว หลบรถก่อนครับหาเบิ่งหม้องเข้าก่อนครับพี่น้อง แคบแฮงครับ รู้สึกว่าจะแคบมากๆเลยครับ บ่รู้ว่าสิเขาจอดได้บ่ครับ ขวางไว้ก่อนครับพี่น้องสักครู่ครับ เบิ่งว่าจะจั่งใดครับ ขออนุญาตลงไปเบิ่งก่อนครับพี่น้อง จะมีรถสังกะสีครับอยู่ข้างในครับ ครับพี่น้องขณะนี้ก็ มาถึงแล้วครับพี่น้องสี่คันครับพี่น้อง โอ้ โอ้ บ่น่าเด้อ
เรื่องหิวเขาเรื่องอยากให้
<laughs> โอ้อิหยังตำบักหุ่ง
เดี๋ยวเขาได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้บ่ล่ะ
ต้องถอยเข้าอยาก ถอยเข้าวะ แคบแฮง
ได้ได้ได้ เดี๋ยวก่อนเดินหน้าไปนู่น เดินหน้าเขาได้พอ หลังไม่ได้มันกินร้านค้าเนี่ย
ติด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 
ติดแล้วครับ
ติดครับติดครับ ติดเสาครับ
ถอยได้บ่
แม่นครับ
ไปกลับในวัดไหมเราถอยตีผมเขาเดี๋ยวพูดเอาไปจอดหลังวัดพูดอ่ะ นี่นี่กลับในวัดเขานี่ไหม
ติดเสาครับติดเสาติดมุมเลยครับ เพราะถ้าเบียดมาหลายถ้าเบียดมาหลายหางฟาดนี่ท้ายฟาดเลย <laughs>
บอกกลับกลับในวัดนี่ไหมก่อนไหมเราจังถอยเขามานี่ไหม เดี๋ยวเพิ่งกำลังแจ้งจริงให้น่ะ ไม่รู้เขาไปไปละคัดไปแทงหัวเขาไปกลับที่นี่ไหมเราถอยเขามาเนี่ย
มา เดินหน้าก่อนก็ได้เดี๋ยวผมอันนี้ให้เพราะว่าของผมมันมีแผล <laughs> เดี๋ยวเรา ลองให้ครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่า รถเฮาอะเลี้ยวยากกว่าหมู่ครับพี่น้องเพราะว่าค่อนข้างแคบครับ เราจะมาเบิ่งว่าจะเข้าได้บ่ได้ครับพี่น้อง ต้องกลับรถถอยเข้าครับ ง่ายดีครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะได้บ่ได้ จะวนเขานี้ครับพี่น้อง อุตส่าห์ทักบอกพ่อการทักบอกพ่อพ่อการว่าท่านอาจารย์บาทเว้ย ทักบอกพ่อ
ผมไปซื้อเขาพอดี
ว่าพ่อรถบัสสีหอดได้อีกสองโลหันดอก เดี๋ยวมาเบิ้งถ้าเบิ้งครับพี่น้องว่าจะเข้าได้บ่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะล่องก่อนหมู่ครับพี่น้องลองเบิ้งครับ
ไอ้ อันนี้นะมาดอกไม้ของจะมาก็ได้ อันนี้นะขายมาได้
ผมสิอวยเลยแล้วครับ ผมสิอวยถอยออกเลยแล้วครับ บ่กล้า ลองเบิ่งครับ เราจะลอง เทสครับพี่น้อง เอาสิเข้าไปอยู่ในสุดครับ ออกที่หลังหมู่ก็ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเทสก่อนครับ สักครู่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้ชมครับว่าจะได้บ่ได้ ครับพี่น้องมาชมกันต่อครับว่าเราจะสามารถถอยเขาได้บ่ครับ เพราะพื้นที่ค่อนข้างแคบครับ ค่ารถกระบะพอ
บ่มีหยังเบียงเหมือนแล้วมารถถอยไปเลยก็ได้แล้วนี่ ยึดอยู่หัวน่ะ บอกเก็บก่อนมารถรถผมรถพี่กาบอกให้หน่อยการใช้
ครับกำลัง ตอนนี้กำลัง
บ่มีหยังเจ้าเบียงเลยพอดี ผมว่ามีทางออกปะ
เดี๋ยวเขาจะรอเบิ่งว่า ตอนนี้เขาก็เดินหน้าออกมาครับ เดินหน้าออกมาก็เสียบท้ายเขาได้เลยครับพี่น้อง พี่หนุ่ยเพื่อนกลับไปกลับรถมาครับพี่น้อง เอา เดินหน้าครับป๋าเดินหน้าเดินหน้าขวางรถบัสรถบัสจะถอย เดินหน้าไปนะครับ เดินหน้าไปนะครับ
ขวาสุดพี่น้อยขวาหมดเลยขวาหมดเลย ขวาหมดขวาหมดขวาหมด
ต้องโยกครับพี่น้องโยกเขาแต่ของเขาจะเบียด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 ไว้ยักน้อยครับพี่น้องถ้าความเบียดเบียดไว้ยักน้อยแล้วก็หักเขาครับ แต่ว่าเพราะว่ามันหักค่อนข้างยากครับ พื้นที่
นี่พ่อ มาขวาหมด
ใส่หลายใส่หลายเลย
ไหลไหลซ้ายไหลซ้าย
ไหลมาเลยมาเลยมาเลย
ไหลก่อนไหลก่อนตรงก่อนตรงก่อนอย่าเฝ้าเลี้ยว
หักเลยหักเลยมาเลยมาเลยมาเลย
มามา
มาเลยมาเลย
ไหลมา
ใส่ห้างไอ้ใส่ห้างใส่ห้าง มาเลยมาเลย ได้ครับพี่น้อง พื้นที่เหลือเฟือ พื้นที่หลายอยู่ เขาจะอยู่นอกงูเลยครับบัดนี้ เวลาออกเขาก็ต้องออก ออกขวาครับพี่น้องออกซ้ายบ่ได้ ปกติต้องให้เข้าเขาก่อนครับพี่น้อง พอกันรถหกล้อจะเข้า จ้ะโอ้หนามีปัญหาครับพี่น้องเราจะได้ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ชมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ